สวัสดีครับ ผมนาย Arif Doloh รหัส 058
สวัสดีครับ ผมนายอัฟดอนเมระรหัส 066 วันนี้ผมจะมานำเสนอมินิโปรเจกต์เรื่องเครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติครับ
ในงานวิชา ระบบปฏิบัติการ PLC ในงานอุตสาหกรรม นี่คือวงจรและหลักการทำงานของมินิโปรเจกต์ชิ้นนี้ เมื่อเรากด x1 M0 จะทำงาน เมื่อ M0 ทำงานแล้ว Y0 จะติดสถานะไฟขึ้นมา เมื่อครบเวลาที่ตั้งไว้คือ 5 วินาที Y1 จะทำงานต่อ ให้ครบเวลาที่ตั้งไว้ก็คือ 10 วินาที เมื่อครบเวลา 10 วินาทีแล้ว T1 จะรีเซ็ต Y0 Y1 และ T0 ถ้าไม่รีเซ็ตนี้ ระบบจะไม่รันต่อ แล้วถ้าต้องการปิดระบบ ให้กดไปที่ x1 จะรีเซ็ต T0 T1 Y0 และ Y1 หลักการทำงานคือประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ
หลักการทำงานของมินิโปรเจกต์เครื่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ อุปกรณ์ก็มีปั๊มน้ำ 24 โวลต์ ก็สายพ่นหมอกครับ แล้วก็มี timer อีกตัวแต่อุปกรณ์ยังไม่ถึงครับ หลักการทำงานหลักๆก็คือเมื่อเรากด x0 เครื่องจะทำงานเป็นเวลา 5 วินาที แล้วก็จะแสดงสถานะ y1 ครับ แล้วเมื่อเวลาครบ 10 วินาทีก็จะไปเป็นสถานะ y0 เป็นเวลา 5 วินาที วนลูปอยู่เหมือนเดิมนะครับ จนกว่าเราจะกดหยุดแล้วเหมือนรีเซ็ตทั้งหมด ด้วยการกด x1 ครับ กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ